ปฏิบัติการของคุณกันจอมพลังที่นำรถแห่เปิดเสียงผีและฉายสารคดีแคมป์ ห้าหนึ่งหนึ่ง ที่ชายแดนสระแก้วกำลังกลายเป็นประเด็นระดับโลกครับ หลังคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งกัมพูชาได้ยื่นคำร้องต่อข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ อ้างว่าการกระทำของไทยเป็นการใช้เสียงรบกวนเพื่อข่มขู่และคุกคามจิตใจพลเรือนกัมพูชา ประเด็นนี้จุดกระแสในไทยทันทีครับ โดยสวอังคณานีลภัยจิต อดีตกสมหรือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้ตั้งคำถาม การกระทำเช่นนี้อาจจะเข้าข่ายการทรมานทางจิตวิทยา ตามอนุสัญญาแคทที่ประเทศไทยใช้เป็นภาคีหรือไม่ และท่ามกลางกระแสที่รุนแรงนี้นะครับ คุณกันจอมพลังและทีมงาน จึงประกาศยุติปฏิบัติการดังกล่าวลง แล้วการกระทำดังกล่าวผิดกฎหมายหรือไม่คุณวัดติงสมิธอดีตผู้พิพากษาอาวุโสในศาลฎีกา และอดีตประธานกสม ให้ความเห็นว่าการกระทำนี้ยังไม่เข้าข่ายการทรมานทั้งตามกฎหมายไทยและกฎหมายระหว่างประเทศ เพราะ หนึ่ง ผู้กระทำไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ และ สอง ผลที่เกิดขึ้นเป็นเพียงความตกใจชั่วคราว ยังไม่ถึงขั้นทุกข์ทรมานอย่างร้ายแรง นอกจากนี้ก็ยังมีผู้นำไปเปรียบเทียบลักษณะของเหตุการณ์คล้ายๆกันนี้แหละครับว่าทางเกาหลีใต้ก็เคยใช้ลำโพงเปิดเพลง เคป๊อป และโฆษณาชวนเชื่อใส่ทางเกาหลีเหนือในเขตปลอดทหารมาแล้วเช่นกัน ซึ่งถือว่ากรณีนี้ก็ยังไม่ครบองค์ประกอบของการกระทำทรมานตามกฎหมายครับ